ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็พามาชมวัดป่าของหลวงตานะครับ เป็นวัดสาขาสองของหลวงตานะครับ คืออันนี้จะเป็นป่าสาธารณะนะครับ หลวงตาท่านอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำไว้ก็กลัวผู้คนอพยพมาแล้วก็มาแผ้วถางป่ายึดเอาเป็นของตนเองนะครับ เพราะว่าเคยถึงขนาดกับว่ามาจะทำร้ายหลวงตาแล้วนะครับ แต่ท่านก็มาปลูกนะครับ ไม่สนใจนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ สร้างพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ท่านว่าพระมาอยู่มันดี ท่านว่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นพระใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นญาติโยมมากราบหลวงตานะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ อันนี้แม่ออกคำวัดเอากับข้าวมาถวายพระนะครับ พระก็จะทำงานนะครับ นี่ครับ ทำงานหนักมากนะครับ พระนี่แรงงานพระล้วนๆนะครับ ดูสิครับ ขนปูนขนอิฐมือด้านนะครับ ครับ หลวงตานั่งอยู่นู่นนะครับ ก็คนมากราบหลวงตานะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ
เอาหมอเขาให้แม่นายเอ้ย เอาเขาให้แม่ก็ละ เอาหมอเขาอักก็ลูก
นี่ครับ หลวงตานะครับ
หมอเขาละที
หลวงตาท่านก็นั่งอยู่นี่นะครับ รอรับแขกนะครับ